สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้ครูจะมาอัดคลิปต่อนะคะ สำหรับแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีในวันนี้จะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะเอกสารที่ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดอีกาทาโร่นะคะเป็นกล่องลายนี้นะคะเอ่อต้องบอกว่า เมื่อเราเกิดปัญหาขึ้นถ้าในกรณีตรงที่ว่า เกิดปัญหางานแล้วเราเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยถ้าเป็นพนักงานบริษัทเราอาจจะต้องแบบทำการจำกัดกรอบรูปแบบของงานก่อนคือเหมือนกับเราดูว่ากรอบในเรื่องของการงานเราเนี่ยเอ่องานมันเริ่มต้นจากไหนมาถึงไหนแล้วมันจะออกไปยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรา มองรูปแบบออกว่ามันจะจัดการยังไงแต่ถ้าในกรณีตรงที่ว่า งานมันเป็นในลักษณะตรงที่ว่าไม่ได้มีทีมอะไรเราทำคนเดียวคือถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ย อาจจะต้องมีการขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่ คือเป็นเพราะว่าในไพ่สี่เหรียญน่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าเราหาคนช่วยไม่ได้เลยแต่ต้องบอกว่า ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือแบบกว้างๆนะคะคือแบบหมายถึงว่าอาจจะขยายกรอบระยะเวลางานให้เราหรือจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าอาจจะมีความช่วยเหลือในลักษณะตรงตรงที่ว่าให้ แง่คิดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในที่สุดนะคะเราก็ต้องมาจัดการเองแต่ถ้าเกิดว่า เป็นเจ้าของกิจการน่ะโดยส่วนใหญ่น่ะ ต้องบอกเลยว่า การดูว่าจุดรั่วไหลของในเรื่องธุรกิจเราอ่ะมันเป็นยังไงอย่างเช่น จุดรั่วไหลในเรื่องเกี่ยวกับการเงินไหมหรือ จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ พนักงานของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะเห็นตรงจุดใดจุดหนึ่งของปัญหางานของเรานะคะ บางคนบอกว่าสี่เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องงานอย่างเดียวหรือเปล่าเรื่องขอโทษค่ะเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวหรือเปล่า มันเป็นเรื่องเงินด้วยนะคะแล้วก็อีกในหนึ่งมันก็หมายถึงว่า คนไม่ค่อยให้ความร่วมมือดังนั้นเนี่ย ในการแก้ไขปัญหางานน่ะ เวลาได้ไพ่สี่เหรียญไม่ได้หมายความว่าแก้ไขปัญหาไม่ได้เพียงแต่ว่าเวลาเราเข้าไปแก้ไขปัญหาเราต้องพูดดีๆต้องมีความอ่อนน้อมต้องลดอีโก้ลงนะคะแบบในลักษณะตรงที่ว่าถ้าเราเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเราต้องขอความช่วยเหลือคนใช่ไหม อาจจะต้องลดอีโก้ลงแล้วก็อย่าปี๊ดแตกเวลาใครพูดอะไรต้องใจเย็นนิดนึงเป็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเวลาเราได้ไพ่สี่เหรียญน่ะคนเขาจะไม่ค่อยช่วยหรือมีคนช่วยน้อยดังนั้นก็หมายถึงว่า มันยังก็มีคนช่วยเราอยู่มันไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีเลยเพียงแต่ว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันอาจจะตันหรือบางคนอาจจะบอกว่าอืมถ้าช่วงระยะเวลามันตันเนี่ยมันจะตันนานไหมหรือแบบมันจะแย่ไปนานไหมเวลาเกิดปัญหาเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าสี่เหรียญเนี่ย เราก็จะพูดได้ถึงในลักษณะตรงที่ว่า เออมันน่าจะประมาณสัก <coughs> ถ้าเปิดเป็นต้นปีอ่ะ เราก็อาจจะบอกได้ว่า เอ่อ ประมาณไม่เกินมกราคมอะไรอย่างเงี้ย สมมติเราดูดวงปลายปี เออ ปัญหาไม่เกินมกราคม สมมติดูดวงปลายปีที่แล้ว แต่ถ้าเป็นเดือนนี้เลย มกราใช่ไหม เอ่อ ก็ต้องรอจนผ่านมกราไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหามันถึงจะแก้ไขได้ อะไรประมาณอย่างนั้น คือโดยเขตแดนมันก็คือหมายถึงว่าเราต้อง เราต้องให้ผ่านมกราไป แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงปลายปีใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า เออ ไม่ ไม่เกินมกราคมหรอก น่าจะคลาย เป็นเพราะว่า เออ เราดูช่วงปลายปีมันก็อาจจะมีเวลาประมาณ สองสาม เดือนใช่ไหมคะ กว่าจะถึงมกรา แต่นี่คือเดือนมกราคมแล้ว เราก็อาจจะเห็นได้ว่า เออ ก็ต้องรอผ่านมกราคมไปก่อนนะ เรื่องมันถึงจะคลายตัว แต่ถ้าบางคนบอกว่าถ้าไม่นับเป็นมกรากุมภาล่ะ ถ้าไม่นับเป็นเดือนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยสุดอ่ะ มันจะอึดอัดอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือน จะอึดอัดอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือน เออ ในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราก็ดำเนินการไปเนี่ย แต่แบบในเรื่องเกี่ยวความช่วยเหลือมันอาจจะต้องแบบรอเวลากันนิดนึง เป็นเพราะว่า เอ่อ คนเขาอาจจะจังหวะที่อยากจะช่วยเราแต่ยังไม่ว่าง หรือว่าจังหวะมันยังไม่เหมาะสม คือมันกลายเป็นว่าในช่วงระยะเวลาที่เราได้สี่เหรียญเนี่ย อะไรที่พอทำได้ดำเนินการได้เราดำเนินการไปด้วยตัวเราเองก่อนหลายๆทางนะคะ แล้วเดี๋ยวพอผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย พอคนเขาเห็นว่าเราลงมือทำจริงๆ ในเรื่องตรงที่ว่าดิ้นรน เราดิ้นรนแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง เดี๋ยวมันจะมีมือเข้ามาช่วยเหลือ เป็นเพราะว่าเขาเห็นว่าเราลงมือทำจริง แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องตั้งแต่แรกแล้วเราไม่ทำอะไรเลย เราวิ่งหาคนช่วยอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ไง เป็นเพราะว่าไพ่ใบเนี้ย เวลาเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บเนี่ย คนเขาจะไม่ช่วยเราอะไรเงี้ย ในตอนแรกนะคะ ไพ่สี่เหรียญมันจะเป็นลักษณะเหมือนคนแบบหมั่นไส้เรานิดๆ หรือแอนตี้ หรือมีความรู้สึกว่าเออเราเก่งอยู่แล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าเราก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไปสักระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน เรื่องมันถึงได้คลี่คลาย คือในบางคนบอกว่า เออ ได้ไพ่สี่เหรียญเนี่ยใช้เงินในการแก้ไขปัญหาได้ไหม คือแบบจ่ายเงิน มันไม่จบ เป็นเพราะไพ่สี่เหรียญจริงๆ ก็คือไม่จ่าย หรือเขาเรียกง่ายๆคนลักษณะตั้งป้อม ตีกรอบ แอนตี้เราไว้ ดังนั้น การใช้เงินแก้ไขปัญหา มันก็อาจจะแก้ไขได้ในบางเรื่อง แต่ถ้าเกิดในช่วงระยะเวลาที่เราเป็นไพ่สี่เหรียญเนี่ย เอ่อ การใช้จ่ายเงินอาจจะไม่ได้ ดังนั้นมันกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องทำลงมือทำด้วยตัวเองสักระยะหนึ่ง แล้วคนถึงจะแบบลงมือมาช่วย คือมันดีตรงที่ว่ามันระยะเวลาไม่นาน เต็มที่ยังไงครูก็ว่าไม่น่าเกินสองเดือนนะคะ <coughs> ทีนี้หัวกลับบ้าง ถ้าหัวกลับเนี่ยจะแยกหัวตั้ง มันกินระยะเวลานานเลย คือดังนั้นเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าเราจะโดนตีกรอบหลายอย่าง คือถ้าเป็นสี่เหรียญหัวกลับเนี่ยใช้ระยะเวลานาน แล้วบางคนบอกว่าถ้างั้นทำบุญอะไรได้ไหม คือถ้าอย่างนั้นต้องไปทำบุญ ถ้าในคนที่เชื่อก็ทำนะคะ ถ้าในคนที่เชื่อไม่ต้องทำ ถ้าเกิดเวลาเกิดปัญหางานแล้วหาทางออกไม่ได้เนี่ย เอ่อ ให้ไป ให้ไปวัด แล้วก็ เอ่อ ไปทำความสะอาดวัดนะคะ จะล้างห้องน้ำกวาดลานวัดหรืออะไรก็ได้ แล้วก็ไปอธิษฐานกับพระประธานบนโบสถ์ว่าเรามาชำระหนี้สงฆ์แล้วก็ ขอความคล่องตัว แล้วก็ จะขอเรื่องอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้ในคนที่ตกงานอยู่ด้วยนะ ก็ขึ้นไป เอ่อ ขอพระประธานบนโบสถ์ได้ แต่ว่าต้องชำระหนี้สงฆ์กันก่อนนะคะ เอาละค่ะ ในวันนี้ก็หวังว่าคงได้ความรู้ไป มาอัดเย็นนิดนึง เสียงครูหาย <laughs> โดนฝุ่นแล้วเสียงหายเลย ก็เลยแบบ <coughs> มาเย็นนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงาน ก็ขอให้ทุกๆท่าน เอ่อ เริ่มต้นด้วยความสดใสนะคะ อากาศเย็นก็อาจจะทำงานได้ชิลๆหน่อย แล้วก็ไม่ปวดหัวกับอากาศร้อน เสพอากาศเย็นไว้นะคะ เพราะว่าอยู่กับเราไม่นานหรอก เดี๋ยวสักพักก็คงจะร้อนเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ